สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 และทางวิ่งเส้นที่ 3 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้เวลา 17:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1และเส้นทางวิ่งเส้นที่ 3 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจาก 45 ล้านคนต่อปีเป็น 60 ล้านคนต่อปีช่วยบรรเทาความแออัดของผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้มีความพร้อมในการรองรับการเติบโตของการเดินทางทางอากาศในอนาคต โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มาประดิษฐานที่ป้ายชื่ออาคาร อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 เป็นโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่ 2 เริ่มเปิดให้บริการในปี 2566 มีพื้นที่ใช้สอยภายในอาคาร 216,000 ตารางเมตร ใช้การก่อสร้างระบบโมดูล่าที่ก่อสร้างได้รวดเร็วและใช้วัสดุที่ดูแลรักษาได้ง่ายคำนึงถึงการออกแบบอาคารที่ยั่งยืนเพื่อช่วยให้อาคารประหยัดพลังงานเน้นการใช้แสงจากธรรมชาติ การตกแต่งภายในอาคารมีการออกแบบให้เข้ากับอาคารผู้โดยสารหลักผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมและศิลปะที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้กลมกลืนไปกับโครงสร้างอาคารที่ทันสมัยซึ่งครอบคลุมทั้งประวัติศาสตร์อัตลักษณ์และวิถีชีวิต โดยเป็นอาคารสูง 4 ชั้นและชั้นใต้ดิน 2 ชั้นประกอบด้วยชั้น B2 เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติซึ่งนำรถไฟฟ้าแบบไร้คนขับมาให้บริการผู้โดยสารในการเดินทางระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักกับอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 179 คนต่อขบวน ชั้น B1 เป็นพื้นที่ห้องงานระบบ ชั้น G เป็นพื้นที่สำหรับระบบสายพานลำเลียงกระเป๋าสัมภาระและพื้นที่สำนักงาน ชั้น 2 เป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า และพื้นที่สำหรับผู้โดยสารเชื่อมต่อเที่ยวบิน ได้รับการออกแบบเป็นสวนสัญจรผ่านจัดแสดงงานภูมิทัศน์ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมของไทย เช่น หุ่นละครเล็ก หนังใหญ่ หัวโขน ว่าวไทย ชั้น 3 เป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีผลงานออกแบบชิ้นเอกคือช้างคชสาร ตั้งอยู่บริเวณโถงกลาง มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องแบบโอเพ่นเกต ออกแบบให้เป็นสวนตกแต่งด้วยสัตว์หิมพานต์ตามคติความเชื่อไทยโบราณอาทิกินรี เหมราช และหงสา ชั้น 4 เป็นพื้นที่สำหรับห้องรับรองพิเศษผู้โดยสาร ห้องรับรองของสายการบินและอื่นๆ ส่วนปลายอาคารทั้งสองด้านติดตั้งสุวรรณบุษบกรัตนบุษบก ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยและปางเปิดโลก โดยถอดแบบมาจากวัดผาซ่อนแก้ว โดยมีหลุมจอดประชิดอาคาร 28 หลุมจอด ในปี 2567 ได้รับรางวัลพรีเวอร์ไซน์ในฐานะสนามบินสวยที่สุดในโลก สาขาสถาปัตยกรรมดีเด่นด้านรูปลักษณ์อาคาร จากการจราจรทางอากาศที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างทางเส้นที่ 3 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับเที่ยวบินจาก 68 เที่ยวบินต่อชั่วโมง เป็น 94 เที่ยวบินต่อชั่วโมง หรือเฉลี่ยรองรับปริมาณเที่ยวบินได้วันละ 800 ถึง 1,000 เที่ยวบิน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับท่าอากาศยานชั้นนำระดับโลก ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการคมนาคมรวมใจนำไทยสู่ศูนย์กลางการบิน และแบบจำลองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเต็มรูปแบบอาทิ นิทรรศการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด และพระปรีชาสามารถด้านการบิน รวมถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการบินไทยกระทรวงคมนาคม จัดแสดงนโยบายและโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมที่ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำ ทางราง และทางอากาศ นิทรรศการของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ที่บอกเล่าการดำเนินกิจการท่าอากาศยานไทย 6 แห่งได้แก่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ ท่าอากาศยานภูเก็ต และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานชื่อว่าสุวรรณภูมิ อันมีความหมายว่าแผ่นดินทอง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อปี 2545 เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนกันยายน 2549 ปัจจุบันท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทางอากาศของประเทศ เพื่อให้เป็นหนึ่งในศูนย์กลางการบินของโลก เชื่อมโยงประเทศไทยกับจุดหมายปลายทางทั่วทุกมุมโลกนำมาซึ่งการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวของประเทศ สมเด็จพระกนิ